ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการตำแหน่งบรรณารักษ์ ประจำปีงบประมาณ 2565 ครั้งที่ 2 เมษายน ถึง กันยายน 2565 ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวภาณุกา สุพรรณ บรรณารักษ์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพธิ์ไทร สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพธิ์ไทร ประวัติส่วนตัว นางสาวภาณุกา สุพรรณ เกิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2535 อายุ 30 ปี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 39/2 ถนนเทศบาล 2 ตำบลพิบูล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี 34110 ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนอาเวมาริอา ปริญญาตรี ศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาบรรณารักษศาสตร์ และสารสนเทศศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ประวัติการทำงาน ปี พ.ศ. 2559 ถึง 2562 บรรณารักษ์ จ้างเหมาบริการ กศน.อำเภอโขงเจียม ปี พ.ศ. 2559 ถึง 2562 บรรณารักษ์ จ้างเหมาบริการ กศน.อำเภอพิบูลมังสาหาร วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 สอบบรรจุพนักงานราชการ ตำแหน่งบรรณารักษ์ สังกัด กศน.อำเภอโพธิ์ไทร จนถึงปัจจุบัน ด้านผลสัมฤทธิ์ของงาน ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพธิ์ไทร ตั้งอยู่ในบริเวณ กศน.อำเภอโพธิ์ไทร ตั้งอยู่บนที่ราชพัสดุจำนวน 2 ไร่ 28 ตารางวา อยู่ระหว่างถนนเทิดพระเกียรติและถนนโพธิ์ไทรถึงห้วยยาง ตำบลโพธิ์ไทร อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี มีลักษณะเป็นอาคารหนึ่งชั้น และมีความเป็นเอกเทศ ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของ กศน.อำเภอโพธิ์ไทร การให้บริการ การให้บริการของห้องสมุดประชาชนอำเภอโพธิ์ไทร มีดังนี้ งานบริการภายนอกห้องสมุดประชาชน 1. บริการยืม คืน สารสนเทศ และสื่อโสตทัศน์ 2. บริการอ่าน 3. บริการแนะนำการใช้ห้องสมุดประชาชน 4. บริการตอบคำถามและช่วยค้นหนังสือและข้อมูล 5. บริการแนะนำของห้องสมุดประชาชน 6. บริการสืบค้นข้อมูลอินเทอร์เน็ต บริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi เน็ตประชารัฐ 7. บริการข่าวสารทันสมัย บริการภายนอกห้องสมุดประชาชนอำเภอโพไซ 1. จัดการศึกษาตามอัธยาศัยร่วมกับคณะครู กศน.อำเภอโพไซ 2. จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในพื้นที่อำเภอโพไซ ร่วมกับภาคีเครือข่าย 3. จัดโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติงบประมาณประจำปี พ.ศ. 2565 ผลการดำเนินงานกิจกรรมห้องสมุดประชาชนอำเภอโพไซ มีดังนี้ 1. โครงการพัฒนาผู้เรียน เพิ่มทักษะการอ่านและการเรียนรู้ นักศึกษากศน.อำเภอโพไซทั้ง 6 ตำบล จำนวนเป้าหมาย 240 คน 2. จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ทำง่าย ขายเป็น ณ โรงเรียนบ้านโซกชัน ตำบลสารภี อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี 3. โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองผู้สูงอายุ 4. จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดชาวตลาดเคลื่อนที่ ณ ตลาดสดบ้านสองคอน ตำบลสองคอน อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี 5. จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมนิสัยการรักการอ่านให้กับประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดาร และสร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ ณ ตำบลสองคอน ตำบลสารภี ตำบลโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี 6. จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชน ประชาชน เพื่อขับเคลื่อนอุบลราชธานี นครแห่งการอ่าน งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. จัดกิจกรรมฝึกทักษะการประดิษฐ์ผีเสื้อ เพื่อประกอบการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 2. ร่วมฝึกอบรมทักษะการประดิษฐ์ดอกไม้ป่า โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดฝึกทักษะอบรม การประดิษฐ์ดอกไม้ป่า ประดิษฐ์ เพื่อประกอบการจัดนิทรรศการการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหา 2565 เข้าร่วมพิธีเปิดห้องสมุดมนุษย์ อุบลว้าว Knowing and Reading Talking and Sharing ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพไซ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจส่งเสริมการอ่านอย่างต่อเนื่อง เพื่อประชาชนในพื้นที่อำเภอโพไซ ได้รับความรู้และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้มากขึ้น และยังเป็นการสนับสนุนให้ประชาชนรักการอ่านและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะครู กศน.อำเภอโพไซ ภาคีเครือข่ายทุกท่าน ที่ให้คำแนะนำ ให้ความช่วยเหลือ ในทุกกิจกรรมของห้องสมุดประชาชนอำเภอโพไซตลอดมา ข้าพเจ้าขอขอบคุณค่ะ